เจมิ้นบริการดีสุดๆ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจริง
เซลมินนะครับ บริการดีสุดยอดจริงๆครับ
เซลล์ดูแลดีติดต่อมาทางเจมินได้เลยนะครับ
น้องมิ้นค่ะ ดีมากยับ
ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน ถ้าหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน สำคัญ ซื้อกับเจไม่เก
สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผมมาพบคุณผู้ชมทุกท่านเหมือนเคยนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วนะครับกับ fordranger โฉมปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะพามาชม fordranger XLT มา rerun กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกระบะ 4 ประตูยกสูง รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับผม rerun กันอีกครั้งกับพี่ร็อกเกอร์ fordranger XLT ของผมเองนะครับผมอยู่ด้วยกันมา 1 ปีแล้วนะครับคันนี้ สำหรับรายละเอียดความคุ้มค่า ระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุของ XLT เนี่ยมีอะไรบ้าง รวมถึงชุดแต่งที่ผมแต่งให้กับรถตัวเองเนี่ยเรียกว่าแต่งน้อยมากๆนะครับผมเน้นส่วนลดเต็มๆเลย เดี๋ยวไปชมรายละเอียดกันในคลิปเลยนะครับ ไปเลย ก่อนจะไปชมรายละเอียดของ XLT และชุดแต่งรอบคัน ผมรบกวนนิดนึงนะครับผมช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับ มาชมกันเลยนะครับผม XLT ราคาณปัจจุบันนะครับ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 857,000 บาท เกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 902,000 บาท XLT เนี่ยจะมากับเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ 6 สปีด แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้า แรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผม แต่ว่าแรงม้าแรงบิดที่ให้มาเนี่ยจะเทียบเท่ากับเครื่องยนต์ดีเซล 3,000 สมัยก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมใช้งานบรรทุกของขึ้นเขาลงห้วย สบายๆนะครับสำหรับชุดแต่งในด้านหน้าของ XLT คันนี้นะครับผม คันนี้ ผมทำการ ติดเป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะครับผม ความเข้มเนี่ยบานหน้าผมติดเป็น 60 รอบคัน 80 นะครับผม กลางคืนก็จะมืดนิดนึงนะครับผม ขออนุญาตเรียนตรงๆ แต่ว่า ผมเนี่ยต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็เลยติดรอบคันเนี่ยมืดหน่อย แล้วก็บานหน้า 60 นะครับผม ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งความเข้มความสว่างรวมถึงยี่ห้อของฟิล์มกรองแสงนะครับ ย้ำว่าเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผม ไล่ต่อมานะครับผม กระจังหน้า FORD ตรงนี้สีตัวอักษรลูกค้าสามารถเลือกทำสีได้นะครับผม แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เลือกทำสีนะครับ เลือกเป็นดำด้านทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับผม หรือว่าถ้าไม่ชอบกระจังหน้า FORD ก็จะมีอีกรูปหนึ่งที่เป็นรูปม้ามัสแตงนะครับ ม้ามัสแตงนะครับ <laughs> มี 2 รูปนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ ต่อมานะครับผม ครอบไฟหน้า ครอบไฟหน้าเนี่ยจะมากับเซตกับครอบไฟท้ายด้วยนะครับผมจะติดทั้งครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายเลยนะครับ ช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวโคมไฟของรถทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับผมให้มันโดดเด่นมีมิติยิ่งขึ้นนะครับผม หรือว่าถ้าติดเป็นไฟมัสแตงไฟท้าย LED เนี่ยก็ไม่ต้องติดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะครับผมเพราะว่าอย่างตัวครอบไฟท้ายเนี่ยมันจะไปบังแถบไฟ LED ของเรานะครับผมถ้าเปลี่ยนไฟมัสแตงเปลี่ยนไฟท้าย LED ไม่ต้องติดนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย เพราะว่าไฟที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยหล่ออยู่แล้วนะครับผม XLT เนี่ยจะมากับไฟตัดหมอก จากโรงงานเลยนะครับมากับตัวรถอยู่แล้วไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติม ด้านหน้าเนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมแค่ตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวครอบไฟหน้าแค่นี้เองนะครับผมก่อนจะไปชมด้านข้างนะครับผมจุดเด่นของ XLT โฉมปัจจุบันเนี่ย คือมีระบบ ESP และ ROM นะครับผม 2 ระบบนี้เมื่อก่อนจะอยู่ใน Wildtrak ซึ่งราคา 1 ล้านขึ้นไป 2 ระบบนี้คือระบบป้องกันรถหมุนและป้องกันรถพลิกคว่ำนะครับผมมีรถกระบะแค่ไม่กี่รุ่น ในท้องตลาดบ้านเรานะครับผมที่จะมี 2 ระบบนี้ใส่มาให้นะครับยิ่งเป็นรถกระบะที่อยู่ใน segment ราคาประมาณ 8-9 แสนบาทเนี่ย น้อยมากๆนะครับขออนุญาตบอกตรงๆ นอกจากนี้ XLT ยังมาพร้อมกับ Cruise Control ด้วยนะครับผม ช่วยลดความเมื่อยล้า เวลาเดินทางไกลๆ ให้กับผู้ขับขี่ได้มากๆเลยนะครับ เวลาผมเดินทางไปส่งรถลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยใช้ประจำนะครับผม รวมถึงเวลาใช้ Cruise Control เนี่ย อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจะสิ้นเปลืองน้อยกว่าด้วยนะครับผม พูดง่ายๆว่าใช้ Cruise Control เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับ นอกจากนี้ XLT ยังมากับ ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้เราไปชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ไปเลย มาต่อกันในด้านข้างเลยนะครับ ไล่มาเลยที่ผมติดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ให้กับ XLT ของผมคันนี้ คิ้วล้อขนาด 3 นิ้วนะครับผมแบบเรียบ เนื่องจากผมเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนล้อ Max นะครับผมล้อ Max กับยางเนี่ยผมใช้เป็นของเดิม ตรงนี้ผมเลยเลือกติดเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วพอนะครับผมถ้าติดคิ้วล้อ 6 นิ้วเนี่ยมันจะดูซุ้มล้อจะใหญ่แล้วล้อมันจะหุบเข้าไปข้างในนะครับผมจะดูไม่สวยสำหรับผม ก็เลยเลือกติดเป็นคิ้วล้อ 3 นิ้วพอ ไล่ต่อมาเลยนะครับ ที่เห็นเนี่ย แม็กซ์กับยาง ของคันนี้ เป็นของเดิมจากโรงงานนะครับผม XLT โฉมปัจจุบันเนี่ยจะได้เป็นล้อแม็กซ์ขนาด 17 นิ้ว สีดำแบบนี้นะครับ รวมถึงยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Bridgestone Dueler นะครับผม เรียกว่าให้ของดีมาเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมยังไม่เปลี่ยนล้อแม็กนะครับผม ใช้ยางเดิมให้คุ้มก่อนนะครับ ปีกว่าๆ2ปี เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแม็กซ์แล้วก็เปลี่ยนยางทีเดียวเลยนะครับผม เนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนขับรถเร็ว แล้วก็เน้นใช้งานในเมืองด้วย จึงเลือกเป็นยาง HT กับล้อเดิมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนแม็กแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นนิโตะเป็นอะไรก็ว่ากันอีกที ตรงล้อแม็กซ์กับยางเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมความชอบแต่ละท่านการใช้งานของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ ไล่ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวครอบแก้มโลโก้สีดำด้าน ตรงครอบแก้มโลโก้เนี่ยของเดิมเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมสีเงินนะครับซึ่งเป็นสีเอกลักษณ์ของรุ่น XLT นั่นเอง ตรงนี้ผมก็ ติดครอบแก้มสีดำด้านไปให้มันเข้ากับ accessory ต่างๆ ของรถนะครับผมที่เป็นสีดำ ไล่ต่อมานะครับ XLT โฉมปัจจุบันนี้จะมากับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอยู่แล้วด้วยนะครับ รวมถึงตัวกระจกมองข้างเนี่ยโฉมปัจจุบันจะเป็นสีดำไล่ต่อมาที่ผมติดเพิ่มเติมก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ อย่างคิ้วกันศาสตร์ ฟิล์มกรองแสงคิ้วกันศาสตร์กระบะ liner กรอบป้ายผ้ายาง พวกนี้เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ผมติดให้ทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวเลย รถตัวเองก็ติดนะครับ <laughs> ชุดแต่งด้านข้างที่ผมติดให้รถตัวเองเนี่ยก็จะมีแค่นี้นะครับผม ที่เห็นนี่ก็เป็นของเดิมหมดเลยนะครับ อย่างบันไดข้างเดิมเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ 100-150 กิโลกรัมเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นการก้าวเหยียบขึ้นลงรถเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ไม่หักแน่นอนก่อนจะไปชมด้านท้ายกันต่อนะครับผม XLT เนี่ยจะมากับพวงมาลัยไฟฟ้า ควบคุมด้วยมอเตอร์นะครับ จะต่างจากพวงมาลัยไฟฟ้า หรือว่าพวงมาลัย power ของ รถยี่ห้ออื่น ๆ หรือว่ารถสมัยก่อนอย่างไร พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์ของ Ford เนี่ย จะมีมอเตอร์แยกการทำงานควบคุมตัวพวงมาลัยต่างหากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power ของ แบรนด์อื่นๆเนี่ย จะใช้กำลังจากเครื่องยนต์ผ่านเพลาข้อเหวี่ยง มาช่วยผ่อนแรงตัวพวงมาลัยนะครับผม เพราะฉะนั้นพวงมาลัยของ Ford เนี่ยประหยัดน้ำมันกว่า ให้องศาการเลี้ยวการโค้งที่แม่นยำเฉียบคมกว่า เวลาถอยหลังเข้าจอดหรือว่ารถจอดสนิทเนี่ยหมุนพวงมาลัยเนี่ยพวงมาลัยจะมีน้ำหนักเบานะครับผม หลังๆจะเห็นว่าผู้หญิงเนี่ยใช้ Ranger กันเยอะนะครับ เนื่องจากพวงมาลัยของ Ford เนี่ย ทีเด็ดเลยนะครับ ของดีจริงๆ นอกจากนี้ XLT ยังมาพร้อมกับจอทัชสกรีน 8 นิ้วจาก Ford ด้วยนะครับผม จอตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ รวมถึงมาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับผม แทบจะเป็นกระบะเจ้าเดียวในบ้านเราเลยนะครับ ที่จะมีระบบนี้ให้นะครับ ของบางยี่ห้อเนี่ยจะมีให้ในตัว SUV ที่เป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้องเสียเงิน ของ Ford เนี่ยมีให้ตั้งแต่ตัว Cab XL Street เลยนะครับผมสำหรับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบนี้สำคัญมากนะครับ กรณีเราเดินทางคนเดียวแล้วเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงขนาดแอร์แบ็กแตก หรือว่าถ้าโดนชนท้ายเนี่ยระบบตัดการจ่ายน้ำมัน จอตัวนี้ จะทำการต่อสายไปที่ 1669 โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เงื่อนไขก็คือเราต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวจอนะครับแล้วก็โทรศัพท์ของเราเนี่ยต้องสามารถโทรออกได้ถ้าเกิดเราสลบอยู่ในตัวรถเนี่ย ที่ผมย้ำว่าสำคัญมากๆนะครับ เจ้าหน้าที่เมื่อเห็นว่าไม่มีผู้พูดสายตอบรับกับเขาเนี่ย เขาก็จะทำการส่งเจ้าหน้าที่มาตามพิกัดที่จอตัวนี้ได้ส่งไปให้เขาเลยนะครับผมถึงบอกว่าสำคัญมากนะครับ save ชีวิตคนมาเยอะแล้วนะครับถ้าไม่มีระบบนี้เกิดอุบัติเหตุเดินทางคนเดียวในที่เปลี่ยว แล้วสลบอยู่ในตัวรถเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตเนี่ยสูงมากๆนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับว่า ระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุพวกนี้ ไม่สามารถตกแต่งเพิ่มติดเพิ่มได้นะครับผม ไฟ LED เอยชุดแต่งต่างๆเอยเนี่ย ติดเพิ่มได้นะครับราคาไม่เท่าไหร่เลย ถ้าจะเลือกรถสักคันเนี่ยอยากให้เลือกที่ความปลอดภัยความคุ้มค่าเป็นอันดับแรกนะครับผม เดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันต่อเลยนะครับไปเลย อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรถกระบะฟอร์ดนะครับผม แชสซีจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับผมขึ้นรูปชิ้นเดียวไร้รอยต่อนะครับ สามารถบรรทุกได้ 1.3 ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวแชสซี ไม่มีคดไม่มีงอแน่นอนนะครับผม รวมถึงที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับกับ ระบบช่วงล่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford นะครับผมโช้คไขว้แหนบซ้อนให้เอกลักษณ์ feeling การขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Ford นะครับผมนุ่มและหนึบที่สุดผมกล้าพูดเต็มปากเลยนะครับในข้อนี้คุณผู้ชมเนี่ยที่ยังไม่เคยทดลองขับรถกระบะ Ford นะครับอยากเรียนเชิญอยากแนะนำนะครับผมให้ไปลองหรือมาลอง ทดลองขับ รถกระบะ Ford ดูนะครับผม มาต่อกันที่ด้านท้ายนะครับผม XLT เนี่ยจะมากับไฟเบรกดวงที่ 3 จากโรงงานอยู่แล้วนะครับรวมถึงไล่ฝ้าที่กระจกหลังด้วยนะครับผมส่วนสติกเกอร์ Ranger Club กับ Highland เนี่ยไม่ได้มานะครับผมติดเข้าไปนะครับ <laughs> ไล่ต่อมาที่ติดเพิ่มเติมก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานกระบะ liner นะครับผม ไล่ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว ครอบไฟท้าย ตัวครอบไฟท้ายนะครับผม มากับชุดครอบไฟหน้าเมื่อสักครู่นั่นเอง ช่วยเพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับตัวโคมไฟในด้านท้ายรถขึ้นมานะครับผม แต่แนะนำว่าถ้าเกิดเปลี่ยนไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED เนี่ยไม่ต้องติดครอบไฟท้ายนะครับมันจะไปบังในแถบไฟ LED ของเรานะครับผมเสียราคาเลยนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนไฟท้าย LED แล้วไปติดครอบไฟท้ายด้วยเนี่ย ไล่ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับผม XLT เนี่ยจะมากับกันชนท้ายลักษณะนี้แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยจอด 4 จุดด้วยนะครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็จะมีเป็นภาพ3มิติขึ้นที่ตัวหน้าจอทัชสกรีนด้านในนะครับผมจะขึ้นว่าฝั่งไหนเนี่ยมันใกล้จะชนจะเป็นเซ็นเซอร์สีเขียวสีส้มแล้วก็สีแดงนั่นเองรวมถึงก็จะมีเสียงเตือนนะครับผมยิ่งใกล้ก็จะดังถี่ขึ้นตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะเริ่มจับระยะ ที่ประมาณ1เมตรถึง1.50 เมตรนะครับผมหมดแล้วนะครับชุดแต่งที่ผมแต่งให้กับรถตัวเองนะครับรอบคันมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับเน้นส่วนลดเต็มๆเลยสำหรับตัวผมเอง XLT เนี่ยจะมากับเบาะหนังแล้วก็จอทัชสกรีนด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปชมภายในคร่าวๆกันดีกว่านะครับไปเลย ภายในคร่าวๆของ XLT นะครับผม ไล่มาเลยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกก็เป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับระบบ central lock ไฟหน้าของรถยนต์ Ford เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับผมของกระบะ Ford หมุนซ้ายสุดคือปิดหมุนมา1ครั้งคือเปิดไฟหรี่หมุน1ครั้ง เปิดไฟหน้า ถ้าหมุนไปขวาสุดเนี่ย จะเป็นเซตเป็นระบบไฟหน้าออโต้นะครับผมสวิตช์ด้านขวาของตัวหมุนเปิดปิดไฟหน้าเนี่ย ก็จะเป็นตัวเพิ่มลดแสงของจอทั้งจอหน้าปัดแล้วก็จอทัชสกรีนเลยนะครับ สามารถเพิ่มลดแสงได้กรณีเดินทางกลางคืนเนี่ยถ้าแสงมันสว่างไปแล้วก็ลดได้นะครับผม ถัดมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟส่องสว่างด้านท้ายกระบะจะอยู่ใต้ไฟเบรกดวงที่3นั่นเองนะครับพวงมาลัยไฟฟ้าพร้อมปุ่ม multifunction นะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้าตัวนี้ย้ำว่าควบคุมด้วยมอเตอร์นะครับจะต่างจากพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power ของรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆนะครับผม รวมถึงจอทัชสกรีน 8 นิ้วจาก Ford นะครับผม รองรับ Apple CarPlay Android Auto และมาพร้อมระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับสำคัญมากๆคุ้มค่ามากๆด้านหน้าคันเกียร์เนี่ยก็จะมีสวิตช์เปิดปิด ระบบ ESP กับ ROM นะครับผมถามว่า2ระบบนี้ดีอยู่แล้วจะมีปุ่มให้กดปิดทำไมนะครับ เอาไว้สำหรับกรณีเราติดหล่มนั่นเองนะครับผมไม่งั้นขึ้นจากหล่มไม่ได้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยผมติดตั้งเป็นกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยหลังช่องเก็บของตรงกลางก็จะมีช่องปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะครับสามารถเสียบหัวแปลงชาร์จโทรศัพท์ชาร์จแท็บเล็ตได้เลยนะครับผมสะดวกสบายมากเวลาเดินทางไกลๆคนนั่งหลังเนี่ยไม่ต้องโยงสายมาเสียบข้างหน้าให้มันเกะกะแล้วนะครับผมด้านหลังก็มีปลั๊กให้เสียบนะครับผม รวมถึงใต้เบาะเนี่ยสามารถยกขึ้นเก็บของได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์แม่แรงช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆเนี่ยจะอยู่หลังเบาะนะครับพับลงมาพวกแม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆก็จะอยู่หลังเบาะนะครับผมก็จะเป็นคร่าวๆของ XLT นะครับผม เป็นไงกันบ้างครับกับ fordranger XLT กระบะ 4 ประตูยกสูงรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับผมใช้เองเนี่ยพูดเต็มปากเต็มคำว่าคุ้มค่ามากๆนะครับรุ่นนี้ถ้าไม่ดีจริงไม่คุ้มจริงผมก็ไม่ซื้อนะครับแนะนำกันตรงๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเซลล์แล้วก็มาเชียร์ XLT คุณผู้ชมเนี่ยหากกำลังสนใจรถยนต์ Ford อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน ทักหาเจ๊มิ้นFordได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมในทุกช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้เลย มีเงื่อนไขในใจยังไงนะครับผมอยากใช้เงินออกรถกี่บาทอยากแต่งมากน้อยประมาณไหน จะเน้นส่วนลดแบบผมคันนี้หรือว่าจะแต่งเป็น American Style Wide Body เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมได้รีวิวให้ดูเนี่ย ได้หมดเลยนะครับความชอบและก็การใช้งานของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับทักมาปรึกษา มาสอบถามผมได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ ยินดีนะครับผม หรือว่าจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้ครบถ้วนแน่นอน เคลียร์กันเลยนะครับ ถ้ารีบใช้รถ ต้องการรถไปใช้งานแล้ว XLT โฉมปัจจุบันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับผม ทั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ ทั้งเครื่องยนต์ 2.2 ที่เป็นเครื่องยนต์ที่พูดได้เต็มปากว่าเสถียรที่สุดของ Ford ตอนนี้นะครับ ได้จอทัชสกรีน ได้ ESP ได้ ROM ได้ช่วยโทรฉุกเฉิน เบาะหนัง ไฟตัดหมอก พวงมาลัยไฟฟ้า ควบคุมด้วยมอเตอร์ แชสซีชิ้นใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียว บรรทุก 1.3 ตันไม่ต้องเสริมแหนบ ลุยน้ำได้สูง 80 เซน ทั่วมิดล้อลุยได้นะครับผม กับรุ่นราคาอยู่ที่ประมาณ 8-9 แสนบาท พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าคุ้มที่สุดใน segment รุ่นราคานี้นะครับสำหรับกระบะ 4 ประตูยกสูง และทั้งหมดที่ผมพูดมานี้นะครับ ก็เป็นเหตุผล ว่าทำไม fordranger XLT ถึงเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูง รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับผม ของเขาดีจริง ๆ คุ้มจริง ๆ โฉมปัจจุบันเนี่ยใช้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนลดเน้นๆ ล้นๆ ด้วยนะครับผมตอนนี้ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตกรุ่น รีบจัด XLT โฉมนี้ไปเลยนะครับ รับประกันว่าคุ้มค่าแน่นอน ก่อนจากกันไปนะครับผมรบกวนมาก ๆ เลย ช่วยกดติดตาม กดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ ๆ ไปหน่อยนะครับ รวมถึงคลิปหน้าเนี่ย ผมจะนำรถยนต์ฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้รับชมกับสไตล์การตกแต่งแบบไหน จะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับผม คลิปนี้ขออนุญาตลาเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
พี่มีเงื่อนไขในใจยังไงให้บอกผม พี่อยากแต่งมากแต่งน้อยแค่ไหนออกรถเท่าไรลองบอกผม ทุกข้อเสนอตรงไปตรงมาไม่สับสนทุกการโอนเงินโอนเข้าบัญชีโชว์รูมปลอดภัยไม่ผ่านผม ซื้อรถออนไลน์กับผมปลอดภัยฉับไวไม่ยุ่งยาก test drive ไฟแนนซ์ส่งมอบเปลี่ยนป้ายผมบริการถึงหน้าบ้านส่งมอบทุกทิศทั่วไทยจริงใจโปร่งใสและปลอดภัยมากๆ ขอฝากเจ๊มิ้นFord ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณลูกค้า อยากได้รถยนต์ฟอร์ด